ที่ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลบ้านเป้านะอำเภอแม่แตงท่านผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่ครับผม เป็นผืนป่าธรรมชาติท่านผู้ชมแล้วก็ภายในแปลงเนี่ยมีผลไม้นานาชนิดเลยนะ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของเนี่ยโทรมา น่าจะประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์แล้วแล้วทีนี้ผมเองผมก็ตัดสินใจอยู่นานเพราะว่ามันนอกพื้นที่ไงและอีกอย่างคือการเดินทางมันค่อนข้างไกลท่านผู้ชมทีนี้ผมก็มาพิจารณาในส่วนของราคาเนาะผมดูแล้วเนี่ยราคามันไม่แรงไงครับท่านผู้ชมผมก็เลยตัดสินใจเดินทางเพื่อที่จะมาทำคลิปนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยก่อนหน้านี้ที่โทรมาหาผมเนี่ยต้องการผืนป่าธรรมชาติแล้วราคาไม่แรงเนี่ยในพื้นที่ของเชียงใหม่เนี่ยซึ่งโทรมาหาผมเนี่ยคือ มีหลายท่านเลยทีนี้ผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางมาถ่ายทำคลิปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าทำคลิปแล้ว มันตอบโจทย์คุณลูกค้าเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้โทรมา ปรึกษาผมเนี่ยหลายท่านเลยเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยราคามันค่อนข้างแรงไง ราคาเป็นล้านอย่างเงี้ยครับผมแต่ที่เนี่ย ผมหารออกมาแล้วนะท่านผู้ชมเนื้อที่ทั้งหมด19ไร่336ตารางวานะผมลองดีดออกมาเนี่ยมันตกไร่ละ500,000เองท่านผู้ชมแล้วเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยท่านผู้ชมผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันไม่แรงนะเราน่าจะเดินทางมาทำนะเพราะว่าในส่วนของคุณลูกค้าเนี่ยซึ่งต้องการจะซื้อแนวสวนป่าธรรมชาติต้องการปลูกบ้านหรืออาจจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรหรืออาจจะเป็นมรดกให้ลูกหลานเนี่ยมีครับหลายท่านเลยที่โทรมาปรึกษาผมนะมาทีนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาชมในส่วนของหน้าแปลง ชาวไร่ชาวสวนเนี่ยกำลังตีตมเพื่อจะทำนานะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ นี่ประตู4.50 เมตร แล้วก็ในส่วนของหน้าแปลง เนี่ยนะที่เป็นรั้วเนี่ยเป็นกำแพงเนี่ยนะครับเนี่ยนะ ความกว้างของหน้าแปลงเนี่ยอยู่ที่118 เมตรท่านผู้ชม ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลท่านผู้ชม ไม่ท่วมแน่นอนนะ357 เมตรท่านผู้ชม แล้วก็หน้าแปลงเนี่ยติดถนนลาดยางเนี่ยนะ ตรงนี้ชาวไร่ชาวนาเนี่ยกำลังตีตมเนี่ยนะทำนานะ เนี่ยดูดิแล้วก็ด้านหน้าเป็นวิวภูเขานะท่านผู้ชมนะ แล้วก็น้ำเนี่ยที่ มันไหลเข้ามาในแปลงที่ดินเนี่ยผมสอบถามจากเจ้าของทรัพย์เนี่ยมาจากเขื่อนแม่งัดนะเพราะว่าห่างจากเขื่อนแม่งัดเนี่ยเพียงแค่10 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็เรามาดูในส่วนของกำแพงที่เห็นเนี่ยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่เลย เนี่ยนะความกว้างอยู่ที่118 เมตรท่านผู้ชมแล้วด้านข้างเนี่ยเป็นวิวภูเขานะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะน้ำถึงไฟถึงท่านผู้ชมนี่นะประตูนี่ผมแจ้งแล้วนะ4.50 เมตรนะ มาทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในส่วนของภายในแปลงที่ดิน เจ้าของเนี่ยเขาเพิ่งจะมาตัดนะ ดูจากหญ้าแล้วเนี่ยผมก็เลย รีบมาถ่ายทำคลิปก่อนเพราะว่าฝนมันตกทุกวันไงเดี๋ยวหญ้ามันก็จะขึ้นอีกอะท่านผู้ชม ภายในแปลงเนี่ยมีผลไม้นานาชนิดนะ มีขนุนมีกระท้อนมีชมพู่มะเหมี่ยวมีส้มโอมีมะขามมีมะม่วงมีลำไยท่านผู้ชม แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นมะปราง เนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยนะ มาทีนี้เรามา ชมด้านนี้ เนี่ยตรงนี้จะเป็นขนุนนะท่านผู้ชมนะ เป็นขนุนแล้วก็มีต้นหมากนะเนี่ยนะ แล้วก็ ดูต้นไม้ต้นนี้ดิท่านผู้ชม มันต้องใช้ระยะเวลากี่ปีมันถึงจะใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยนะดูดิต้นมันใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ แล้วตรงนี้มันจะเป็นลำเหมืองด้วยนะ เนี่ยนะเนี่ยดูรากมันดิโอ้โหเนี่ยเป็นลำเหมือง ปื๊บไปนู่นเลยนะ เนี่ยดูดิโหต้นอย่างใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยดูรากดิโหสุดยอดเลย ต้นใหญ่มากเลยท่านผู้ชม พื้นที่มันค่อนข้างกว้างนะท่านผู้ชมนะ ผมก็ เก็บจุดสำคัญสำคัญนะ เพราะว่า ท่านผู้ชมเนี่ยสนใจที่ดินเนี่ยแจ้งล่วงหน้านะครับวันถึง2วันนะ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงตามที่ผมแจ้งนะแล้วก็พร้อมโอนนะแล้วก็ฟรีโอนด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ เป็นกำแพงหน้าแปลงนะแล้วก็มานี่เลยนะ เนี่ยมันจะมี แนวรั้วอยู่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูจากร่องรอยเนี่ยเขาเพิ่งจะมาตัดนะ เนี่ยมีแนวรั้วท่านผู้ชม เนี่ยนะ เนี่ยมีแนวรั้วไหมเนี่ย ปึ๊บ ฝั่งนี้ก็ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากเลย ดูแล้ว เป็นป่าขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยนะแล้วก็มีผลไม้ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาได้เอามาปลูกไว้ด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยดูดิโอ้โห ต้นใหญ่ๆเลยอะ เนี่ยลำเหมืองมันจะมาตรงนี้นะ แล้วก็ท้ายแปลงเนี่ยเห็นเจ้าของทราบเขาแจ้งว่าติดลำเหมืองเหมือนกันนะท้ายแปลงนะ เนี่ยนะเป็นลำเหมืองไหมนี่นะ เนี่ยต้นไม้โอ้โห ต้นใหญ่ๆเลย ปั๊บ เนี่ยตรงนี้จะมีแนวรั้วเนี่ยนะตรงขึ้นไปเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเพื่อนบ้านแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปภายในแปลงท่านผู้ชม มันจะมีผลไม้ตามที่ผมแจ้งอะนะ แต่ถามว่ามันเยอะไหม แต่ละชนิดเนี่ย น่าจะประมาณ5ต้น10ต้นท่านผู้ชม ไม่เยอะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย คือเขาไม่ได้ตั้งใจ เพื่อที่จะปลูกผลไม้เนี่ย เพื่อที่จะส่งไงท่านผู้ชม เหมือนกับว่าปลูกไว้บริโภคไว้รับประทานอย่างเงี้ยครับ5ต้น10ต้นนะ ถือว่าไม่เยอะนะ ต้นหมากก็น่าจะมาสัก20ต้นได้ท่านผู้ชม นู่นนะหน้าแปลงที่ดินของเรานะปึ๊บไปนู่น แล้วก็เป็นวิวภูเขาเห็นไหม เนี่ยในโซนนี้ก็จะเป็นต้นหมากแหละ อันนี้ก็มะปิง มะยงชิดเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยนะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้เป็นชมพู่ ชมพู่นี่10ต้นนะท่านผู้ชมนะ ยังดกอ่ะดูดิ ปั๊บ นี่เรามา ชมในโซนนี้ เนี่ยมีต้นหมาก แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะมันต้นอะไรเนี่ยแต่ชมพู่เนี่ย แสดงว่าช่วงนี้ชมพู่เขาน่าจะออกเยอะ นี่นะหล่นเต็มเลย ชมพู่นี่10ต้นนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูต้นไม้ตรงนี้เดี๋ยวโอ้โหดูดิ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เนี่ยดูดินู่นน่ะ ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5ต้นที่6ต้นที่7ต้นที่8เนี่ยนะต้นใหญ่ๆเนี่ยนะตรงนี้นะ เนี่ยดูโอ้โห เนี่ยเลยไปตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น โซนที่เจ้าของเนี่ยเขาน่าจะปลูกบ้านนะ ตรงนี้ก็เป็นกระท้อนนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ฝั่งนี้นี่ที่เขาตัดกิ่งเนี่ย ตรงนี้เป็นส้มโอ เนี่ยนะ ส้มโอทั้งหมด10ต้นท่านผู้ชมเนี่ยนะส้มโอ นี่นะเขาตัดแต่งกิ่งนะ นี่นะครับส้มโอนะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ ด้านในตรงนู้นน่ะ ก็จะเป็น ลำไย แล้วก็มีมะม่วงนะ แล้วก็ต้นเนี้ยส้มโอส้มโอ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็ส้มโอนะท่านผู้ชมนะ นี่นะกำลังออกเลย เนี่ยผมไปถ่ายทำคลิปท่านผู้ชมหลายแปลงเลย ส้มโอ นี่นะ
Wow.
เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย คือ ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ออกอย่างดกอ่ะประมาณ50ลูกถึง100ลูกอ่ะ เนี่ยดูดิอย่างดกเลย เนี่ยนะ เนี่ยเต็มเลย อันนี้ก็ลำไยด้านในก็ลำไยนะตรงนู้นมะม่วงนะ นี่แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ส้มโอนะท่านผู้ชม เนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดไหมเนี่ยดู ส้มโอส้มโอเนี่ยแหละครับยังดกเลยอ่ะ อันนี้เขาปลูกแบบธรรมชาตินะ เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูแลนะท่านผู้ชมนะ นี่ขนาดปลูกตามธรรมชาตินะท่านผู้ชมดูสิหนึ่งต้นเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะประมาณ100 ลูกอ่ะมันเยอะมากเลยครับนี่นะ นี่สำหรับท่านผู้ชมนะแต่ก่อนหน้านี้ที่โทรมาสอบถามผมนะครับ ในส่วนของพื้นที่ ที่เป็นสวนป่าธรรมชาติเนี่ยต้องการจะซื้อเก็งกำไร หรืออาจจะซื้อเพื่อปลูกบ้านหรือทำรีสอร์ทเนี่ยโอ้โหเรียนเชิญนะครับ นี่นะ ป๊าบดูดิโอ้โห ดอกแม่ท่านผู้ชม สุดยอดไหมป๊าบ เนี่ยดูดิโอ้โห ยังดกอ่ะเนี่ยแล้วตรงนี้ไปอีกนะตรงนี้เขายังตัดมาไม่ถึงนะท่านผู้ชม แนวเขตของเราเนี่ยมันถึงต้นไผ่เลยนะครับเนี่ยนะไปตามนี้เลยนะ รูปแปลงที่ดิน มันคล้ายๆรูปวงรีอ่ะรูปไข่อ่ะท่านผู้ชม ที่ผมดู รูปโฉนดที่เจ้าของทรัพย์ส่งมาให้ผมดูนะเพราะว่าโฉนดทั้งหมดเนี่ย11 ใบนะครับโฉนดนะ แล้วก็โฉนดพร้อมโอนแล้วก็ ราคา ทั้งหมด10 ล้านนะครับ10 ล้านเนี่ยทั้งหมดมัน19 ไร่336 ตารางวาใช่ไหมครับ เราก็ตีไปง่ายๆเราคิดง่ายๆเลย ขาด60 ตารางวาเนี่ย20 ไร่ใช่ไหมครับถ้า20 ไร่เนี่ย มัน10 ล้านใช่ไหม มันก็ตกไร่ละ500,000เองอะท่านผู้ชม ตอนแรกน่ะเจ้าของทรัพย์เนี่ยโทรมาหาผม เมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วทีเนี้ยผมก็ปฏิเสธ แต่ผมไม่ได้ถามรายละเอียดลึกๆหรอกว่า เนื้อที่มันเท่าไหร่แล้วราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่า ในความรู้สึกของผมอ่ะ เชียงใหม่เนี่ยราคายังไงมันก็แรงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า ราคาเนี่ย มันใกล้เคียง กับลำพูนนะครับลำพูนเนี่ยอย่างกรณี สวนลำไยสวนมะม่วงเนี่ยก็อยู่ที่ 300,000 400,000 500,000นะครับราคาเขาจะอยู่ประมาณนี้แหละที่ลำพูนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยราคามันใกล้เคียงกับลำพูนเนี่ยผมก็มองว่ามันก็น่าเสี่ยงนะ ที่เราจะเดินทางมาถ่ายทำคลิปท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเราตีไป20 ไร่เนี่ย10 ล้านมันก็ตกไร่ละ500,000ท่านผู้ชมแต่ราคาเนี้ย เป็นราคาเจ้าของนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อรองนะครับแล้วถ้าเกิดต่อรองอ่ะท่านผู้ชม ราคามันจะไม่ถูกกว่านี้เหรอครับถูกไหมเนี่ยตรงเนี้ยเขามาตัด เนี่ยเตียนโล่งเลย แล้วก็ท้ายแปลงของเราเนี่ย นี่นะลงไปอีกนะท่านผู้ชมนะตรงนี้มันจะเป็นป่านะ เนี่ยก็ตัดมาไม่ถึงนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยมันจะเข้าไปอีกนะ เนี่ยข้างในก็มีกระท้อนมี ขนุนเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยตรงนี้ก็ขนุนนะครับเนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ยนะ เนี่ยขนุน ข้างล่างก็ขนุนนะครับนะขนุน แล้วก็ตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ยก็เป็นกระท้อนท่านผู้ชม เนี่ยนะมันลงไปอีกนะ นู่นนะแนวกอไผ่นะผมว่าอันนี้ผมเดินไปไม่ได้แล้วนะ มันเป็นผืนป่าเราเองเราก็กลัวนะงูเงี้ยวเขี้ยวขออย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ยนะสำหรับท่านผู้ชมนะ ที่กำลังมองหา ในส่วนของ ที่ดินเนี่ย ซึ่งอาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราฝากไว้ธนาคารเนี่ยตามสูตรการลงทุนท่านผู้ชม ปกติแล้วเนี่ย มันควรจะต้องแบ่งไข่ไว้หลายๆตะกร้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไว้ในตะกร้าเดียวเนี่ย บางทีไข่มันหลงแตกเนี่ยเราก็อดทานนะท่านผู้ชมนะ จากด้านหลังท่านผู้ชมที่มันมีต้นกระท้อนนะแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็แนวกอไผ่เนี่ยนะอันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูในโซนนี้ นี่นะ โซนนี้มันก็จะเป็นต้นหมากท่านผู้ชม นี่นะต้นหมากต้นกระท้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่า เมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกบ้านนะแล้วทีนี้ผมสอบถามเนี่ยรู้สึกว่าบ้านมันจะรื้อไปแล้ว เนี่ยนะเนี่ยดูเดี๋ยวโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้ต้นโกศล นี่ ต้นโกศลนี่สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับนี่นะ เป็นไม้มงคลนะท่านผู้ชมนะ โกศลมันจะมีหลายสายพันธุ์นะ มีใบเล็กใบหยัก นี่ ด้านในก็จะเป็นโกศลแล้วก็มี ต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูดิโอ้โห ต้นเบ้อเร่อเลย พาท่านผู้ชมเดินชมสวนป่านี่แหละ เนี่ยนะแนวธรรมชาติเนี่ยดูดิโหต้นใหญ่ๆผมโอบไม่มิดอ่ะเนี่ยนะ คนโอบน่าจะประมาณ 2-3 คนนะครับ เนี่ยต้นมันใหญ่มากเลยนะ อันนู้นอีกนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ เนี่ยต้นใหญ่ๆเลยดูดิโอ้โห มาทีนี้เรา มาดูตรงนี้บ้าง นะที่ผมบอกว่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นบ้านเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเสาครับผม เนี่ยนะ เนี่ยมันจะมีเสา เนี่ยนะเนี่ย มีเสาตรงเนี้ยนะแต่ดูแล้วเขาลื้อออกไปแล้วนะเนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ย ปึ๊บเนี่ยตรงเนี้ยสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นบ้าน โอ้โห มีบ้านอยู่ในป่าธรรมชาตินี่ผมถือว่า ดีมากเลยนะท่านผู้ชม แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นมะไฟนะ เมื่อกี้นี้ผมชิมดูแล้วท่านผู้ชม มะไฟหวานนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยออกลูกเต็มต้นเลย เนี่ยมะไฟขนุนมะไฟ นี่ท่านผู้ชมดูเลย เหลืองอลามเลย เนี่ยด้านหน้าเป็นถนนนะเนี่ยผมมาฝั่งนี้แล้วนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยแนวเขต เนี่ยแนวเขตมานี่เลย นี่นะเสาเนี่ยนะเนี่ยนะ ด้านหน้าเป็นถนนนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยผมว่า ตรงเนี้ยเข้าออกตรงเนี้ยเขาน่าจะเข้าออกบ้านอะตรงเนี้ยนะเพราะว่าบ้านอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับนี่นะมีทาง แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีประตูนี่นะประตูด้านข้างนะ ปึ๊บ เนี่ยมานี่เลยนะครับ โอ้ยอมรับกว้างมากท่านผู้ชม เนี่ยมีแนวรั้วด้วย ก็ดูแนวเขตง่ายอยู่นะ เนี่ยมีเสาอยู่ตรงนี้ เนี่ยที่เห็นเป็นเพื่อนบ้านแล้วนะฝั่งนู้นนะ เนี่ยท่านผู้ชมมานี่นะ เนี่ยแนวเสามานี่นะปึ๊บปึ๊บนี่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เราแล้วนี่ คลิปนี้ยาวหน่อยนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อแน่นอน เนี่ยตรงนี้ก็เพิ่งจะมาตัดมาถางเอง ก็ตามแจ้งเนาะผมก็ต้อง รีบมา ถ่ายทำคลิปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว มันได้ฝนเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นอีกนะ เนี่ยตรงนี้ก็ต้องตัดไปอีกนะ แนวเขตเนี่ยที่ผมสังเกตดูเนี่ย มันจะเป็นแนวต้นไม้ใหญ่นี่นะเนี่ยนะต้นมะขามเนี่ยนะครับ เนี่ยโซนนี้จะเป็นต้นมะขามท่านผู้ชม เนี่ยเขาต้องตัดเข้าไปอีกนู่นนะจนถึงต้นมะขามอ่ะ ผมออกจากบ้านมา น่าจะประมาณ ตี 5ท่านผู้ชม ผมกลัวฝนมันตกไงเพราะว่าช่วงนี้ดินฟ้าอากาศเนี่ย คือฝนเนี่ยมันน่าจะทั้งอาทิตย์นะครับ คือตกหนักตกเบาเนี่ย ยังไงมันก็ตกเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนท่านผู้ชม เนี่ยนะ เจ้าของเขามาตัดซะเตียนโล่งเลยปึ๊บ เนี่ยดูดิ เนี่ยนะโอ้โห ก็สำหรับท่านผู้ชมนะ การชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้านะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมก็ลองดีดออกมาดูนะ แต่ผมคิดว่าราคาไม่แรงนะ แต่ถ้าเกิดว่า ราคาเนี่ย มันไปอยู่ที่ล้านกว่าอย่างเงี้ย ผมเองผมก็ คงไม่เดินทางมาถ่ายทำคลิป เพราะว่าอะไรรู้ไหมขนาด ไอ้สวนลำไยสารพีอ่ะท่านผู้ชมอำเภอสารพีนี่ขับเข้าเชียงใหม่นี่ น่าจะประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นผืนป่านะมันก็จะมียุง เป็นเรื่องปกตินะครับ คุยถึงสวนลำไยที่สารภีต่อ บังเอิญ มีเจ้าของทรัพย์นะครับ ที่ อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็โทร มาหาผมนี่แหละเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะให้ผมเนี่ยไปถ่ายทำคลิปผมก็เลยสอบถามว่า แล้ว สวนลำไยของพี่นะมันขายยังไงเขาบอกว่า ไร่ละ1.8 ล้าน สวนลำไยนะครับ ของสารภีเนี่ยด้วย พื้นที่ของเขาเนี่ยมันคือเชียงใหม่ไงท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็ต้องแรงเป็นธรรมดาเนาะ ทีเนี้ยพอผมรู้ราคาไม่ว่าจะเป็นสันป่าตองนะ ไอสวนลำไยน่ะสันป่าตองไร่ละ 850,000 นะสันป่าตอง แล้วก็ที่สารภีแล้วก็ที่บ้านทิเนี่ยของลำพูนเนี่ย ราคาก็ไม่ใช่ถูกนะเพราะว่าบ้านทิเนี่ยมันติดกับสันกำแพง เพราะว่าราคาที่มันแรงเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ มันมีข่าว ว่าเขาจะสร้างสนามบินแห่งที่2ระหว่างสันกำแพงของเชียงใหม่แล้วก็บ้านทิของลำพูนเพราะฉะนั้นเนี่ย2อำเภอเนี่ย2จังหวัดเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นายทุนและนักลงทุนเนี่ยต่างๆเนี่ยก็ไปซื้อที่ดินที่สันกำแพงไปซื้อที่ดินที่บ้านทินะครับตอนที่มีข่าวจากวันนั้นมาถึงวันนี้ น่าจะ 5-6 ปี 7 ปีแล้วมั้งครับ ผมยังไม่เห็นโครงการหรือเสาเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเพื่อทำสนามบินเลยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยพอมันลงไปแล้วเนี่ยแล้วได้มีการซื้อแพงๆแล้วเนี่ยแล้วถ้าท่านจะมาขายเนี่ยมันก็ขายยากไง ในส่วนของที่ดินแปลงเนี่ย ผมได้ดูแล้วและผมได้ทำการบ้านแล้วว่าที่แม่แตงเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ทำเป็นรีสอร์ทเป็นบ้านจัดสรรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เพราะว่า พวกแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะ ทีนี้พอผมมาดีดราคาดูเนี่ย ที่เจ้าของทรัพย์ก็แจ้งผมมาเนี่ยว่าเนื้อที่ เกือบ20 ไร่เนี่ยมันตก10 ล้านเนี่ย เราหารออกมาเนี่ยมันก็ตกไร่ละ500,000 ผมก็คิดว่าเฮ้ยราคามันก็ไม่แรงนี่หว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็น่าที่จะเดินทางไปถ่ายทำคลิปเนาะเพราะว่าราคามันก็ใกล้เคียงกับลำพูนนะท่านผู้ชมและเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีความสนใจแล้วก็เดินทางมาเก็บภาพถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมนะครับ โอเคท่านผู้ชมอันนี้ผมมาในส่วนท้ายแปลงนะตรงนี้ก็จะติดเพื่อนบ้านนะเนี่ยนะมีเพื่อนบ้านนะตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็น พื้นที่ของเรานะ ในส่วนของ ตรงเนี้ยโซนเนี้ยท่านผู้ชม โซนเนี้ยมันจะเป็นมะขาม เนี่ยนะ เนี่ยดูดิ มะขามนี่น่าจะ15 ต้นได้นะครับ ต้นมะขามนะเนี่ยนะ ต้นอย่างใหญ่เลย ปึ๊บ เนี่ยโซนนี้จะเป็นมะขาม เนี่ยมะขามก็อยู่ประมาณเนี้ยท่านผู้ชม แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีประมาณ 2-3 ต้น เนี่ยนะโซนนี้จะเป็นมะขามเนี่ยนะแล้วก็ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็เป็นมะขามซึ่งเป็นแนวเขตนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ส่วนด้านหน้าเนี่ย ตรงเนี้ย เขาต้องตัดไปอีกนะ เพราะว่าแนวเขตเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ย มันน่าจะไปชนที่กอไผ่ เนี่ยนะตรงนี้เขาต้องตัดเข้าไปอีกนะ แนวเขตมันน่าจะถึงกอไผ่นะครับนะเนี่ยนะที่เป็นแนวกอไผ่นี่นะครับ เนี่ยนะตรงนู้นจะเป็นต้นกระท้อนนะครับต้นใหญ่ๆนะ เนี่ยก็ต้องตัดเข้าไปอีก โอเคนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ในส่วนของหน้าแปลง แจ้งแล้วนะครับหน้าแปลงนะ หน้าแปลงอยู่ที่118 เมตรนะหน้าแปลงนะ ส่วนความลึกเนี่ยอยู่ที่250 เมตรท่านผู้ชม นี่นะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับยกหูนะ เนี่ยตรงนี้ลงไปเนี่ยผมว่ามันเป็นลำเหมืองแล้วอะ เนี่ยตรงนี้นะเป็นลำเหมือง เนี่ยตรงนี้มันก็น่าจะสุดแล้วตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นลำเหมืองแล้ว เนี่ยตรงนี้จะมีต้นมะพร้าวแล้วก็ขนุน เนี่ยนะเนื้อที่ที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเลย19 ไร่กับ336 ตารางวาท่านผู้ชม เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ11 ใบ ราคาอยู่ที่10 ล้านท่านผู้ชม พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านเป้านะครับอำเภอแม่แตงนะ จังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นลำเหมืองแล้วเนี่ยนะอันนี้เป็นพื้นดินนะอันนี้มันก็สโลปลงไปเนี่ยตรงนี้จะเป็นลำเหมืองแล้ว เนี่ยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะการชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้าวันถึง2 วันนะท่านผู้ชมนะ ส่วนการทำบ้านรีโนเวทบ้านการทำรั้ว กิ่งกลางมาเพราะว่าผมมีช่างมีผู้รับเหมานะครับในการยื่นขอน้ำขอไฟเนี่ยหลายท่านถามมาเยอะมากเลย ท่านสร้างบ้านเนี่ยท่านมาเลือกรูปแบบบ้านกับช่างนะครับ แล้วช่างเนี่ยเป็นคน ยื่นแบบขอน้ำขอไฟนะครับ ท่านเพียงแค่ว่าเตรียมเงินไว้เท่านั้นเองแล้วก็มาเลือกแบบบ้านส่วนวัสดุเนี่ยเกรด A เกรด B เกรด C เนี่ยท่านมาเลือกเอาเพราะว่าในส่วนของงบเนี่ย ท่าน คุยกับช่างเลยว่ามีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่ามันก็น่าสะดวกสบาย คือมันไม่เป็นเบี้ยหัวแตกนะส่วนใหญ่แล้วปัญหาของคุณลูกค้าเนี่ยที่โทรมาหาผมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไปจ้างช่างมาแล้วบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้จักกันกับช่างใช่ไหมครับไปจ้างช่างมาบางทีเราโอนเงินแล้วเนี่ยก้อนที่1ก้อนที่2จากนั้นเสร็จหายไปเลย แล้วสุดท้ายก็ทิ้งงานไว้อย่างเงี้ยนะครับแต่ในส่วนของ ช่างเนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้จักกับช่างเนี่ยน่าจะ10 ปีได้นะครับเพราะว่าผมเห็นเนื้องานเห็นผลงานแล้วผมเองผมก็มีความรู้สึกว่าผมก็มั่นใจในส่วนของช่างเนี่ยผมคิดว่าเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะ ทำให้ เสียชื่อของเขาเองอะในการทำบ้านสร้างบ้านโอเคนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงประกอบการตัดสินใจนะครับผมสวัสดี